อ่า misalnya สมมติว่าไม่อยากให้คุยเนี่ย kita kecek lalu นะ อันนี้kecek lalu bunga bunga oyak bunga apa Malik อันนี้bunga oyak ก็คนที่สุดท้ายที่ไม่ให้คุยเนี่ยต้องลุกขึ้นยืนอ่านะครับ Cik muda Adik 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 ตบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง กิจกรรมนำไปสู่ความสำเร็จอ่ะ กิจกรรมเป็นเหตุสนุกสนานกิจกรรมทำใจให้เบิกบานกิจกรรมสัญญาและสามัคคี ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ลมเปลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆอ่ะลมเปลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเปลมพัดอะไรลมเปลมพัดอะไรเดี๋ยวจะบอกให้ เดี๋ยวจะบอกให้ ให้พวกเราคุยเรื่อง ของในเซเว่นทั้งหมด เอาเร็วเร็วคุยครับจับเวลาสามสิบนาทีเร็ว ลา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 คุยเลยครับ ลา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  ลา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  ลาลา ไปเลยครับไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย หมดเวลา หมดเวลาครับผม อ่าใครใครไม่ทันคุยครับลุกขึ้นยืน อ่าวัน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  ในสองคนนี้ต้องมีคนหนึ่งที่ไม่ทันคุยเมื่อกี้อ่าสินค้าสินค้านะครับในเซเว่นของที่อยู่ในเซเว่นทั้งหมดเนี่ยไม่ทันคุย นะครับ โอเค เอาเนี่ยเอาบ้างไว้เนี่ย กะกะอย่าเดินเปเดเปกะกะกะนี่เดินเป กะนี่เดินเปฮะกะดูกะนี่กะยี่ละกะนี่ฮะนี่ที่ได้บ่นี่กะเดเป Asal malu gapo kak Allah. Kau susu nak apa tu? Eh. Oh, tepuk tangan kak kita tu. Ah. Kak kak di depan. Okey. Dah. Ah. Kak di depan, kak cap eo dua, kak cap eo. Ah. Ha? Kak ไม่มีเอวจับไขมันเลยจับไขมัน โอเค โอเค แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มอ้าวตบมือหน่อยตบมือหน่อยอ๋อนี่เอาพวกเราครับพวกเราจับเอวครับจับเอวนี่คนที่ยืนจับเอวเร็วอ่าจับเอวจับเอว แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้ม แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มอ่า เอานั่งลงครับนั่งลงนั่งลง ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆเอาลมเพก็ได้สีอาทุกอันนี้อ่ะลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆอ่ะลมเพลมพัดอะไรอ่ะลมเพลมพัดอะไรเดี๋ยวจะบอกให้ Duduk dengan saya lagi, duduk dengan saya. Paling kau saya ni, paling kau ni. Allah Akbar. ลมเพลมpanah, itu wali sikit, wali dia patah panah. ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆอ่ะลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมไปลมพัดอะไร ลมไปลมพัดอะไรเดี๋ยวจะบอกให้ ให้คุณชื่อประเทศจังหวัดในประเทศไทยเฮ้ย จังหวัดในประเทศไทย เร็ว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  บาลากา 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 บาลากาบาลากา เร็ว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  เร็ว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 